สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับช่องเดนอีสานStudio ครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาแกะกล่องแคนนะครับผมจากช่างเบลล่าคนเมืองขอนจาก บ้านคำบง อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมอันนี้เป็นการส่งแบบ EMS นะครับผม ก็แคนตัวนี้ก็แกะไปแล้วล่ะแต่ว่าก็จะมาแกะให้ดูอีกรอบนึงนะครับผมว่าข้างในมีอะไรนะครับผม แล้วก็กรีดไปเลยนะครับผม จริงๆนะครับผมช่างเบลนี่ห่อมาดีมากเลยนะครับผม เป็นเทปแบบนี้เลย นะครับ นี่ข้างในจะเป็นประมาณนี้นะครับผมแต่จริงๆนะครับผมจะมี bubble ห่อไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับผมนี่ จะมี bubble ห่อไว้อีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อเป็นการกันกระแทกแต่ว่าอย่างว่านะครับผมแกะไปแล้วนะครับผมแต่ว่าก็มาแกะให้ดูอีกรอบ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเอามาเลยนะครับผม กล่องเราก็ถ้าใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็เอาไปห่อของต่อได้นะครับผม bubble ข้างในก็เอาไปห่อของต่อได้แล้วแต่จะรีไซเคิลนะครับผมอีกอันนึงนะครับ ของแถมนะครับผมก็จะมี ถุงผ้าครับเป็นถุงผ้าอย่างดีนะครับผม นี่ถุงผ้าอย่างดีนะครับผมเอาไว้ใส่แคนเวลาไปออกแสดงนอกสถานที่นะครับผมนี่แล้วก็ มาที่ตัวแคนครับนี่ครับช่างเบลล่าคนเมืองขอนนะครับผมก็ มี channel ด้วยนะครับผมชื่อคนทำแคนนะครับผมเดี๋ยวผมจะ insert ให้ดูครับ โอเคเป็นยังไงบ้างครับกับที่ผม insert ไปเมื่อกี้ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับแคนรีวิวแคนหรือว่า เกี่ยวกับดนตรีอีสานนะครับผมก็ไปติดตามได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูลักษณะของแคนคร่าวๆกันก่อนนะครับผมลักษณะของแคนคร่าวๆนะครับผมกูเรียงได้สวยงามนะครับผมเรียงชิดสนิทกัน นะครับผมไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผม ไม่มีร้าวแล้วก็เครือย่านางครับมัดมาอย่างดี ครับ เต้าสแลกเก็บงานดีมากนะครับผม เต้านี้จะเป็นสไตล์ช่างสุดกันหารัตนะครับผม อยู่จังหวัดชัยภูมินะครับผม แล้วก็ที่พี่เบล ช่างเบลทำอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าช่างเบลเป็นลูกศิษย์ของช่างสุดนะครับผม ก็เลยทำลักษณะเต้าออกมาประมาณนี้นะครับผม ไม้ครับ หนาครับแต่ก็ไม่ได้หนาเกินไปนะครับผมก็ถือว่าหนาในระดับหนึ่ง นะครับผม งานดีทุกอย่างครับ แล้วก็นะครับผมหลายๆคนนะครับผมถ้าจะสั่งซื้อแคนกับช่างเบลถ้าแคนไปถึงบ้านแล้วลองเช็คดูนะครับผมมันจะมีเสียงนองนะครับผมก็คือจะเป็นเสียงนองของเสพ2ตัวนะครับผมก็คือทำเผื่อไว้ ลิ้นมันจะขึ้น นะครับผมจากเดิมลิ้นมันจะอยู่อย่างนี้แต่ช่างจะทำให้ลิ้นขึ้นนะครับผมเพื่อเวลาเราเป่าไปนะครับผมแคนใหม่เนี่ยลิ้นมันจะลงนะครับผมถ้าทำพอดีแล้วมันจะลงแล้วมันจะนองนะครับผมแกก็เลยทำไว้อย่างนี้เป็นลิ้นขึ้นนะครับผมสักพักหนึ่งมันก็จะนาบแล้วนาบไปเองนะครับผม งานสวยครับ งานดีขี้สูตรไม่เหนียวติดมือครับ สบายนะครับผม ราคานะครับผมเริ่มต้นที่ 2,000 บาทนะครับผม มี สั่งได้ทุกคีย์ทุกไซส์นะครับผมเดี๋ยว ผมจะ ฝากรายละเอียดไว้ท้ายคลิปนะครับผม มีทุกคีย์นะครับผม A minor G minor F minor F sharp หรืออะไรต่างๆนานาสามารถสั่งได้นะครับผม ราคาอย่างที่บอกนะครับผมเริ่มต้นที่ 2,000 บาทนะครับผม A minor ตัวนี้นะครับผมซื้อมาในราคา 2,000 บาท รวมค่าส่งอีก 100 บาทก็เป็น 2,100 บาทนะครับผม เรามาลองฟังเสียงคร่าวๆก่อนนะครับผมนะ อะไรประมาณนี้นะครับผม ลองลายใหญ่ดูครับผม ครับผมก็ถือว่า ไม่กินลมนะครับผม เหมาะสำหรับ ผู้เริ่มต้นในการเป่าแคนนะครับผมหรือว่าจะเอาไปออกงานก็ได้นะครับผมแต่เวลาซื้อแคนมาใหม่ๆนะครับผมไม่ใช่ว่าซื้อแล้วไปออกงานเลยนะครับผม พอได้มาใช่ไหมครับ2 เดือน เราก็จะต้องเป่าเพื่อให้ลิ้นมันอยู่ก็ถ้าเกิดจะสั่งก็ สั่งได้นะครับผมเดี๋ยวก็จะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ท้ายคลิปนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนสวัสดีครับผม